สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำวาฟเฟิลกันค่ะ เป็นวาฟเฟิลสูตรคีโตนะคะ ไร้แป้งไร้น้ำตาลนะคะ คนที่ทานคีโตอยู่ก็ทานได้ เพราะว่ามีส่วนประกอบหลักอยู่2อย่างนะ ก็คือไข่นะ ไข่ แล้วก็แป้งอัลมอนด์นะคะ ก็คืออัลมอนด์ป่นนั่นเองนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่า ตอกไข่ลงไปนะคะ วันนี้เราทำสูตรเล็กๆ เพราะฉะนั้นใช้ ถ้วยเล็กๆก็ได้นะคะในการผสมนะคะ ตอกไข่ให้แตกค่ะ คนผสมให้เข้ากัน วันนี้อันใช้ถ้วยที่มีปากแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการหยอดลงพิมพ์วาฟเฟิลนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วยนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลอิริตนะคะ เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่มีแคลอรี่นะคะ แล้วก็มีเกลือชมพูเล็กน้อยนะคะ ประมาณ1หยิบมือ ใส่ลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ แอนหยดกลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อย ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วในส่วนของแป้งอัลมอนด์นะคะ แอนก็จะเทผงฟูนะ ลงไปผสมนะคะ คนให้เข้ากันเล็กน้อย เราจะไม่ร่อนแป้งอัลมอนด์นะ เพราะว่าของเขาเนี่ย ไม่ได้ละเอียดมากเหมือนกับแป้งสาลีนะคะ ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็น เม็ดๆ อาจจะร่อนไม่หมดอยู่ดีนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเนยนะคะ ที่ละลายเตรียมเอาไว้นะคะ แอนจะแบ่งใส่ลงไปทีละนิดนะคุณผู้ชม เพราะว่าเนยเนี่ยค่อนข้างร้อนนะคะ ใส่พรวดลงไปทีเดียวเดี๋ยวไข่สุกนะ ค่อยๆใส่ลงไป สูตรนี้นะคะ คนที่ทาน คีโตนะ ทานได้เลยไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ทานคลีนนะ ไดเอทสูตรปกตินะคะ หรือว่าไม่ได้มีการไดเอทใดๆนะคะ ทานแล้วอ้วนนะ <laughs> เพราะว่าไขมันสูงนะ ไขมันเยอะ แต่ว่าเราใช้ไขมันจากเนยสดแท้นะ ก็จะสามารถทานได้อร่อยๆนะคะ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็สามารถที่จะนำไปหยอดลงพิมพ์วาฟเฟิลได้เลยนะคะ โอเค ง่ายมากเลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเปิดเตาวาฟเฟิลนะคะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับระดับมาที่ระดับ ต่ำสุดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแอนจะฉีดสเปรย์น้ำมันลงไปนะคะ เล็กน้อย ทั้งสองด้านกันติดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรอให้เครื่องพร้อมนะคะ ก็คือให้ไฟเขียวติดนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วเราค่อยหยอดส่วนผสมลงไปค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ไฟเขียวติดแล้วนะ แอนเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ถุงบีบนะคะ เพราะว่าเนื้อ batter ค่อนข้างหนืดนะ แต่สำหรับใครที่สะดวก ตักใส่นะก็ได้นะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีถุงบีบนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ถุงบีบก็คือนะ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือความร้อนได้ที่แล้วนั้นก็จะบีบลงไปเลย ประมาณนี้นะคุณผู้ชม โอเค เสร็จแล้วก็จะ ปิดลงไปเลย ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณ 4 นาทีนะคุณผู้ชมไม่ถึง 5 นาทีนะ น้องก็ดูเหมือนจะแบบ จะได้ที่แล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้ เราก็จะนำน้องออกมาเลยนะคะ นี่ น้องมีความแบบนุ่มนิ่มนะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวาฟเฟิลคีโตของเราวันนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยส่วนประกอบก็ไม่เยอะเลยนะคะ สามารถทำอร่อยๆกันได้เลยนะคะ ก็ทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบขนมปังคีโตแบบแอนนะแอนรู้สึกว่าเหมือนแบบ <laughs> เคี้ยวกระดาษอะแห้งๆนะคะยังไม่เจอสูตรที่แบบว่าอร่อยมากๆนะคะ นอกจากสูตรที่เคยทำไปนะคะสูตรนุ่มนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่นำเสนอนะคะ นี่น่าทานมากๆเลย แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ทานคีโตอยู่นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ก็มีขนมอร่อยๆนะคะ สามารถทานได้ในระหว่างที่ควบคุมน้ำหนักไปด้วยได้แล้วล่ะค่ะ เอาล่ะสำหรับวาฟเฟิลคีโตนะคะ วันนี้แมนมีพาเพื่อนมาด้วยนะคะ นี่ก็คือ ไซรัปน้ำผึ้งนะคะ ยี่ห้อนี้บอกเลย ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่ว่าทำออกมาแบบ <laughs> ทำออกมาได้น้ำผึ้งอะ น้ำผึ้งแบบจริงๆ แบบยอมใจเลยอะ เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำผึ้งที่แบบ ได้มากอะ นี่นะคะ คือกลิ่นก็ได้รสชาติก็ได้นะคะ แบบดีงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ชิมกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดมาก ข้างนอกเขาก็จะแบบ กรอบกรอบนิดๆนะคะ ข้างในก็จะนุ่มๆนะคะ นี่นะคะ น่าทานมาก อร่อยเลย อร่อยเลยคุณผู้ชมไปลองทำกันดู
น้องวาฟเฟิลคีโตค่ะ สูตรอร่อยจาก AnnMade นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ